ปาปานสตินี่มันมีอยู่สองระบบหนึ่งระบบธรรมดาธรรมชาติสองระบบที่เป็นเทคนิคถ้าใครอยากเป็นนักเลงสมาธิไล่ไปเลยตั้งแต่ลมยาวๆดังที่เราสวนมาเนี่ยคนนั้นจะเก่งสมถะเก่งวิปัสนาจะเป็นผู้มีความรู้ละเอียดสติปัฏฐานทั้งสี่นั้นไม่เป็นสมถะ เป็นวิปัสนาล้วนๆการเจริญสติปัฏฐานไม่มีพิธีรีดองดูกายเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูเวทนาเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูจิตเมื่อไหร่ก็ดูได้ดูทำดูการทำงานของอาตนจของนิวรณ์ของกันหาเวลาไหนก็ได้ไม่ต้องมาไหวพระสวดมนต์ดูได้ตลอดเพราะสติปัฏฐานนี้เป็นวิปัสนาอย่างเดียว ทีนี้อาณาปานาสติเนี่ยถ้าทําดีๆมันรวบสติปฐานมันรวบโพชฌงสังเกตอาณาปานาสติจึงเป็นได้ทุกขบวนการของสมาธิทั้งสมถะวิปัตนาอยากจะมีฤทธิ์มีเดชทําอาณาปานาสตินี้ให้ดีๆเอาเบิง้งผูใดสิเห็นลมหันใจเจ้าของมีเลสใัยก่อนอาตมาทําความเพียรทำมากๆ มันไม่สงบมันบุ